สวัสดีครับ ตอนนี้บาบาร่าอยู่ที่ซีรีส์ Love Syndrome รักโคตรๆโหดอย่างมึง เออ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเบื้องหลัง ตอนนี้เป็นฉากใหญ่นะ แข่งรถด้วยอยู่ที่สนามรัศมีเรซซิ่ง อยู่ที่ลำลูกกาคลอง สิบสี่ เดี๋ยวไปดูนี่เลยพ่วงกับของเราพี่ต้อมารุตสาโรวาทเออ
การขับรถดีกว่าปั๊บผมลอง เด
เขาต้องซ้อมก่อน
เด ไปไหนล่ะไอ้คู่นี้ไอ้เด อะไร
เห็นไหมนักแสดงที่ดีต้องทนแดดทนร้อนทนฝนได้เห็นไหมล่ะนี่เบื้องหลังบาบาร่าตอนนี้ กองถ่ายซีรีส์เรื่องนี้อย่างที่บอกว่าหลายท่านจับตารอคอยทั่วโลกเลย Love Syndrome รักโคตรๆโหดอย่างมึง นี่คือบรรยากาศสดๆ ซึ่งเอ่อเป็นฉากแข่งรถครับตอนนี้ ต้องซุ่มซ้อมก่อนไง ต้องซุ่มซ้อมก่อน ต้องซุ่มซ้อมก่อน
ไปต่อ รถ ใครนั่งไหนอ่ะ ไปนั่ง เอาแค่เข้าไปในรถ เอาแค่ลงรถแล้วคัดนะ ไม่ได้ขับ ไม่ได้ขับ มันอยากขับเลยเนาะโอ้โห
ขับเลยขอเถอะ
ขามยาวเกิน